อ่ะมาอีกครั้งครับผมทาชิป่าในแพทล่าสุดนะฮะเรามาดูกันแว่นะฮะ
ไปบ้าง
อะไรอ่ะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
บังเลยดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไง ย้อนยิงระเบิดอ่ะนะน้องบัวเห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เห็นอะไรแวบๆ
เฮ้ย
เออสุดจริง
เมื่อกี้
เฮ้ย
เห็นไหมน้อง
นางมาแล้ว
เฮ้ย
เห็นไหมน้อง ไอ้พวกนี้มันมี เหี้ยลืมตั้งค่าไอ้สัตว์เลย้
โอ
มันตั้งค่าผิด
เอา
เอ้
ไม่ไอ้ตั้งค่าไม่เท่าไหร่พี่ไม่เห็นวงมันเหรอ
มันตายได้ไง
โอ้ย
ไม่เมื่อกี้พี่กดตั้งค่าเว้ยหน้าจอมันบังพี่นัวพี่รอดแล้ว
มึงกิ้งอะไรถี่จังวะ
ตายนะ
อ่ะ
เดินผ่านผมไปเดี๋ยวเอ้ย
เฮ้ยใครกดแข็งอ้า
ลั่นแข็งค่ะคุณแม่ค่ะ
บางร้านไม่ได้ปะ
ไม่มีพนิษค่ะ
เฮ้ยใครลั่นแข็ง
โอ้โหไอ้เหี้ยเอาแม่งให้หมดอ่ะพี่บัว
โอ้ ย เหี้ยไอ้เหี้ยตัวนู้นมันรอดไปได้ไงอะขวาสุดเมื่อกี้
โคตรฟรีไอ้เหี้ย
ไป บอลเลนหาย
มาแล้วถึงพอดีเลยตอนบอกว่าหาย กูทาชีไงกูทาชีไงกูไงกูเองทาชีอ่ะ
ตายไป โอ้โห
ลิกเตอร์โลมากลิกเตอร์โล
อยู่นี่ลิเตอร์อยู่นี่อันติแล้ว
ผม มาตรงเนี้ยบัว
ผมโดดสวนนะ
สวยเกิน
ใจเย็นนะ ใจเย็นนะไปไม่ถึงนะ
เออ
เฮ้ยบอลเลน
เฮ้ยตรงนี้
พอเล่นได้
ระวังฟอร์เรนติแล้ว เฮ้ยผมขาดฟอร์เรนได้เอาฟอร์เรนดิฟอร์เรนไม่มีอันติ
มาดิสัตว์มาดิสัตว์
เล่นดีเล่นดีเล่นดี
บางโดดบางผมโดดบาง
มาดิสัตว์ มาดิสัตว์มึงมากันดิสัตว์
ผมทำเว็บผมทำเว็บรอ
มึงก็มากันดิ
บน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 
ทำบนไปทำบนไป
เฮ้ย
มึงก็มากันดิ
แล้วก็คิวพี่ไก่
ไฟฟอร์ยอน
ไปฟอร์ยอน
พี่ยอนไหม
ไปปอยอน
แต่จริงๆป่ะฮีโร่แม่งฟอร์ยอนจริงๆนะ
เรียกฟอร์ยอนแล้ว ออโต้วิน
จริงจริง
คุณเชื่อผม
ไปปอยอน
ฮีโร่ฟอร์ยอนจริงๆนะเนี่ยแบบฟอร์จริงๆอ่ะ
ก็คือ พี่บัวอยู่หลังยอนไว้อะ ก็ <laughs> คือแบบ
โอเค
ใช่ถ้ายอนรอดน้องบัวก็รอดอ่ะ ถ้าโดนก็โดนทั้งคู่อ่ะ
นางจะอยู่กับพี่แบงค์เอง
ไหน
เกงรอผักให้ด้วย
อ่ะมาอีกครั้งครับผมทาชิป่าในแพทล่าสุดนะฮะเรามาดูกันแว่นะฮะ
ลอริออนโห
แต่พิมพ์ไปหามันว่าจงสยบแก่กู
เจบีซี
พิมพ์ถ้าพี่เป็นฝั่งนู้นนะแบงค์พิมพ์มาอย่างงี้พี่ตุย
ไม่เอาไปก่อนเลย66 บาทหัวค่า
เออ
เพื่อ
โอ้แบงค์รวยไปมุ้ยอ่ะแบงค์เกมบั๊กปะเนี่ย
เก่ง
ดังลงล่างไปไอ้
สวัสดีแครี่ขาตาย
นะให้ไปเล่น ได้พี่เล่นไหนอ่ะ
แต่ไฟฟอร์ยอนครับฮีโร่ตอนนี้
เล่นบนเหรอพี่พี่อยู่บนเหรอพี่พี่ไปไหนอะพี่พี่ขึ้นบนไป
เฮ้ยใครเขาบอกยอนฮีโร่ขาตายดูมันวิ่งดิ
ดูมันวิ่งเนี่ยเนี่ยขามันไม่ตายมันวิ่งอยู่
มั่ว
<laughs>
ขึ้น
บึ้มแรงนะ
เออ
เออเอาเรื่องอยู่ <laughs> แป้งเหมาะแก่การปะอะไรอะลิก
พิกเตอร์ไปไหนวะ
โอ้ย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 
อะไรอะไร อืมอะไรอะพี่ไปบ้าง
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
บังเลยดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไง ย้อนยิงระเบิดอ่ะนะน้องบัวเห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เห็นอะไรแวบๆ
เฮ้ย
เออสุด
ไหมเมื่อกี้
เฮ้ย
จริงน้องมาละ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เห็นไหมน้อง ไอ้พวกนี้มัน
น้องบัวจัดน้องบัวน้องบัวยาวๆเลย
ต้องเจอของฉลาม
ถอน
ยาวๆเลยมันหมดแล้วยาวๆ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 เลยบอกเลยว่ายาวๆเออ
บอกไปบอกไป บอกไป หมดแล้วมันหมดทุก skill โอ้ยย้อนพลิกมาแล้วย้อนพลิกมา
เออ เอาเออเอายาวๆเอาเออเอา
เอาเออ
เออ ให้มันลู่กันไป
มันเข้าบูมันเข้าบู
ไอ้ในบู
แม่งเอ้
มันดักขากลับมันดักขากลับมันดักขากลับในบูระวังระวังระวังไอริ
ยหน้าหนัง
อาริกาโตโมซาซึมะ
ไม่มีหรอกเล่นแล้วไม่โดนเวทเนี่ยไม่เคยละกับเขาละ
อาริกาโตโกไซมา
อา
ไอ้เหี้ยแล้วแบบ
เมื่อกี้น้อง
ริกาโต
เหลือทิกเดียวนะ
มาฆ่าไวโอให้เลยไม่ได้ลงไปช่วย
กูบอกเลย
พอทราบ
แม่งมาเอาบูพี่กายคนเดียวอ่ะ
ทิกเดียวเท่านั้นอะ
มานี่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 
<laughs>
จริงไปอยู่
ข้าม
ได้เลยได้เลย
ไปอยู่ไปอยู่
ก่อนเล็กไปอยู่
มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้ว
ไปอยู่ไปอยู่แอกแทกแอกกระแทกแอกกระแทกมันแอกกระแทกมัน
แอก กระแทกเอกเทศ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิกตู่เป็นไรอ่ะ
กระแทกหน้า ระเบิด ระเบิดระวังในผู้บัง บ่มีหลัง ตามให้อยู่
เจ็บว่ะเฮียเจ็บว่ะเจ็บว่ะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเจ็บชิบหายเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยนี่
ยิงไปโอ้โหย้อน
ไป
มันป้อมกูไงไวโอฮัลโหล
อย่าลืมตั้งค่าไอ้สัตว์เลย้
โอ
ตั้งค่าผิด
เอา
เอ้ากูไม่ตายได้ไง
ไม่ไอ้ตั้งค่าไม่เท่าไหร่พี่ไม่เห็นวงมันเหรอ
โอ้ย
ไม่เมื่อกี้พี่กดตั้งค่าเว้ยหน้าจอมันบังพี่นัวพี่รอดแล้ว
มึงกิ้งไรถี่จังวะ
เนี่ย
น้องบัวน้องบัวเล่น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 แบบช่วยฟาร์มไปด้วยได้ปะ
ได้ได้ได้
แล้วเดินเดินด้วยกันอ่ะ
ได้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 
มันเป็นทาชูไง
ก็เลย
ไปเลยพี่วะผมช่วยแล้วไปเลยพี่วะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหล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 เออเออ
เออต้องเป็นคุณมาร์กเลยแหละ เอางั้นเลยไง
ล้างล้างล้างเอามันได้นะมันหมดแล้ว
เอางั้นเลยไง เอางั้นเลยไง
เอางั้นเลยนะ
เอางั้นเลยไง
เอางั้นเลยนะ
เอางั้นเลยเหรอ แบ่งแบงค์แบ่งแบงค์ยังไงแบ่งแบงค์
ไม่เอาไม่เอาพี่ผมไม่อยากไปยุ่งกับพวกมัน
ดูบอลหน่อยดูบอลหน่อย
ได้ได้ได้ไม่น่าคบหาเท่าไหร่นะพี่ว่า
เฮ้ยถ้าใครจะตายตะโกนดังๆนะ
หาเงินก่อน
ระวังระวังระวังแอลซ้ายนะ
เออเดินผ่านผมคนเดียวเอ้ย
เฮ้ยใครกดแข็ง
ฉันจะรั่ว
ลั่นแข็งค่ะคุณแม่ค่ะ
บางร้านไปด้วยปะ
ไม่มีพนิษค่ะ
เฮ้ยใครลั่นแข็ง
โอ้โหไอ้เหี้ยเออเอาแม่งให้หมดอ่ะพี่บัวเออ
โอ้ ย ไอ้เหี้ยตัวนู้นมันรอดไปได้ไงอะขวาสุดเมื่อกี้
โคตรฟรีไอ้เหี้ย
ไปก่อน
ขวาสุดเมื่อกี้มันรอดได้ไง
ไอ้เหี้ย วงกู
งงอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยเหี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 ้ย
อุ้ยอุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยชัดดาวด้วยสัตว์
ดังไม่แจ้งก็แห้งดิเนาะ
แจ้งแล้วพูดแล้ว
แจ้งแล้วแจ้งแล้วแจ้งแล้ว
แจ้งแล้วแจ้งแล้วเนี่ย
เลยเหรอ
เฮ้ยเขินเลย
เราโทษพวกอีกแล้วเราโทษพวกอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
แล้วมาดูต่อกันเมื่อกี้ไม่เล่นมาดามมาสองตารู้เรื่องครับ
แข็งเฉยเลยวะ ถ้าน้องไม่ลั่นแข็งเมื่อกี้นะน้องต้อง
เออใช่ใช่มันอะตุย
ช็อตปริมา
ประเด็นที่อะไรรู้ไหม
น้องมีแข็งแน่นอน
ไอ้เหี้ยไอ้ลิก็รวยพอๆกับพี่กาย
ลั่นแข็งเฉยเลย
สัตว์
ไอ้มันไม่ได้ warp มันไม่ได้ warp นะมันจะ warp กลับบ้านไม่ได้ warp
เฮ้ย13 วิวันติดนะ 10 วิ
ผมมาคุณดัง
ได้ เย็น
8 วิ
น้องก็ลองไปช่วย
ฆ่ากูเถอะถ้ามาเงี้ยฆ่ากูเถอะ
บัง วนนานแล้ว
สู้อะไร ที่หมดเอาไว้
เจ็บแม่งฮะ
มึงเชื่อเรื่องพญานาคบอก
โอ้ย
ไปอยู่
ยกนะระวัง
ไอ้เหี้ยมาอีกแล้ว
ขอโทษหน่อย
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
จะตายผมโดนแล้วนะบัง
โอเค
มีให้แค่ล้างนะ
ไอ้นี่มาไอ้นี่มา
ล้างล้างล้าง
ไปเลยไอ้เหี้ย
ตายแล้วบัง
โอ้ ย เหี้ย แม่งเอ้ย คือแบบ
ไอ้เหี้ยโป้ย
โอ้ยจะขอให้มาเรียกเล่นเล่นด้วยก็ไม่ได้อ่ะมันต้องเล่นตรงหน้าแบงค์อ่ะ
การหลังให้อยู่อะ
เออเนี่ยแม่งไงตรงนั้นผมแม่งก็
จริงพี่
อุ้ยเกือบ
โอ้ยเจ็บจัดไอ้
ผมว่า
ตาย
สัตว์โอ้ไม่มีธนูดิ
pay for ยอนดีกว่าตอนนี้ เรามาเล่นตรงยอนนะบัง
อืม
ไม่ต้องไปไล่มันให้มันเข้ามา ก็เป็นที่อะไร
ใช่ใช่ใช่
แล้วอุ้ยโดนระเบิดไปดิเฮีย
สวยครับ
เอา
เล่นหน่อย
ดักไม่เลิกนะเยลิกเตอร์นี่ดักไม่เลิกนะ
มันตีไปแล้วด้วยโป๊กไป
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณศิลวิทย์
บนพี่แบงค์
ตายเยอะเดี๋ยวเล่นไม่นุก <laughs> อยากจะตีมือตัวเองให้แตก
อุ้ยมาสุด
ใช่มันจะตายหมดแล้วอ่ะแบบ หลายช็อตแล้วเนี่ยตาเนี้ยช็อตจะตายหมดจะตายหมด
โอ้ยเหี้ยจะตายแล้ว
ไอ้เหี้ยตายใช่สัตว์
เฮ้ยวนสวย
ระเบิดพอดีโทษ
ระโดดพอดีระ
เล่นหายเล่นหาย
เบิดพอดีโทษ
บอลเล่นหาย
มาแล้วถึงพอดีเลยตอนบอกว่าหาย เออกูทาชีไงกูทาชีไงกูไงกูเองทาชีอ่ะ
ตายปะ โอ้โห
ลิกเตอร์ low มากลิกเตอร์ low มาก
ใช่ฟอร์เรนคือแบบสภาพคือแบบ
แม่
เปิด map ไปน้องเปิด map ไปน้องพี่กำลังไปน้องเปิด map ไปน้อง
มาร์คใจเย็นครับใจเย็น
ตรงกลางพี่
อยู่ในพุ่มเลย
ปุ้ง
ตีตรงกลางกับพี่ยิงตรงกลาง
อยู่ในพุ่มข้างหน้าน้องอ่ะพี่แบงค์
ดูดิดูสภาพเลือดแต่ละตัวที่
กับพี่
นี่ไงไหล
ผมเล่นได้อ่ะเดี๋ยวดูดิ
เออ ยิงตรงกลาง
อ๋อ
ล่างล่างเงียบเลยนะ
ตายไป5แล้วกูเฮียครึ่งหนึ่งของฝั่งนู้นที่คิว
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์กูได้โซนพุ่มแล้วกูจะน่ากลัว
เดี๋ยวกันละเดี๋ยวกันกลางให้นะเดี๋ยวกันกลางให้นะ
จะตาย ได้บ้าง เหมยขึ้นมานะ
เมดยังอยู่กลาง
เอาเล่นได้นะ
ขึ้นละขึ้นเนี่ย
อุ้ย
อยู่กี่ตัวข้างบนกี่ตัวข้างบนกี่ตัว
ข้างบน4หาย1อ่ะผมนับได้4ตอนเนี้ยนับเอาตามที่นับนะ
นะ โดดพี่แบงค์เข้าผมมา
จะตายหมดแล้วไอ้สัตว์ฟอร์เรนแม่งไอ้สัตว์แม่งอันตีโดน้
โอ ยเฮ้ย
วี
5บน5บน5
วนห้าล่างฟรี
กูจะตายจะตายจะตายว่ะ
ยาวล่างยาว
มึงนะมึง
มึงนะมึง
กูเหรอใครวะกูเหรอหรือว่าใคร
เหี้ย ตามซามีดา
เออตรงแค้นอ่ะเอ้ย ตรงแค้นอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวไอ้สัตว์นะเลดเกมมึงเจอโอ้ย
ผม ยิงบางตาย
โอ้ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวตอนนี้ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยไม่มีอะไรเลยของเขิงเงิน เนี่ยคือช็อตจะได้ไม่ได้แม่งไม่ได้ไม่ได้ประมาณ
กันได้แล้วพี่แบงค์ผมมา
4-5 รอบอะตอนเนี้ย
กันหน่อยกันหน่อย
ช็อตจะได้ทั้งนั้น
โป๊กหน่อยโป๊กหน่อยโป๊กหน่อย
นี่อ่ะ
ไป
กลางกลางกลาง ชนให้
รับบนอีกเวฟได้ปะรับบนอีกเวฟได้ปะใครก็ได้
นู่น ได้
ตายไป6แล้ว ตายแบบแจกเลยอะ
ตอนนี้เพฟอร์ยอน <laughs> โอ้โดนมาเลี้ยงยอนแล้ว เฮ้ยเฮียนี่เขาเอาเฮียงัดสองทีแล้วพี่บัว
เฮ้ยฟอร์เรนหาย
ไปบ้าเฮีย
ใช่ครับต้องรอของครับผม
ได้อันเตะแล้วได้อันเตะแล้ว
ไอ้นี่ก็บ้ายกเก
ล่างผมมานะล่างผมมานะ
เออิมันบ้ายกไอ้เหี้ยเนี่ย
น
มีโดดนะมีโดดนะ
คุณดังจับได้ปะ
บ้านหนึ่งบังไม่ชัวร์
ลองล่างนะ
โอเคโอเคโอเค
ให้หาฟอร์เรนก่อนหาฟอร์เรนก่อนฟอร์เรนอยู่ไหนวะ
ฟอเรนอยู่ล่างเหรอ
ฟอร์เรนอยู่ล่างฟอร์เรนอยู่ล่าง
โอเคพี่
ผมไม่ทันจริงขอโทษเลย
ดังดังกูขอสารภาพอะไรได้ปะ
ว่า
ลงไม่ทันเหมือนกัน
กูดูตัวมือตลอดเออแต่กูไม่ลง <laughs> ดูตลอดทางอ๋อจะตายต่อหน้าแบบหน้าจอที่เลื่อนไป
มีดักมีดักมีดักระวัง
ผม
โอ
นี่นี่
จับไม่โดน
เคโอเค
นี่นี่นี่มันเอาบูมันเอาบูมันเอาบูระวัง
จับไม่โดน
ก็คือเอาจริงแหละ
โอ้โห
แม่ไปคำตะบิดาใส่มันนะดิ
คำสมิดา
เดี๋ยวนะ
ผม
อัน
เดี๋ยวนะ
เคลียร์บนได้เคลียร์กลางไปเคลียร์กลางไป
ติแบบนะ
โอเคโอ
เคลียร์กลางมา
อันติได้อีกที
เคโอเค
เคลียร์ล่างนะ
11:50อ่ะ11:50อ่ะลิกเตอร์อันติได้
ไอรีอยู่ล่างนะไม่รู้ไปยัง
เราเป็นที่อะไรเราเป็นที่เราเป็นที่กูเอา
ลิกเตอร์อีกที
เฮ้ยไบโอแรงเกินเฮ้ยไบโอแรงจัด
ดิจัง ไอ้ที่มาช่วยกันอยู่ หมดปะเอายิงกูเข้าก็ยิง
ต้องกลับอ่ะหมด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 แต่ว่าแบบมันอีกเวฟอะไบโอแรงจัดเลยอะ
เออเอา ยิงกูมาอ่ะยิงกูมาให้หมดนะไอ้
ฟอร์เรนล่างนะเฮ้ยมึงก็ไปเคลียร์ wave ก่อนดิฟอร์เรนฮัลโหลเป็นไรอะ wave อยู่นู่นอะฟอร์เรน
บ้าเลือด
ฟอร์เรนเลส wave อยู่นู่นฟอร์เรนไม่กลับไปกัน
อืมก็
wave อะมาอยู่ในเลสเราอะ
กูหมดแล้วนะ
เยอะ
เอาฟอร์เรนเนี่ย
อุ้ยเวลเจ็บ
หลังเข้าหลังเข้าบัว
ฟอร์เรนอยู่นี่เนี่ยเอาฟอร์เรนไม่กัน wave อะ
เข้า
เนี่ย skill โดนด้วยเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ ไปกัน wave ฟอร์เรนค่อยๆค่อยๆฟอร์เรนใจเย็นเองอะ
เฮ้ยจับ โป๊ไปพี่วะ เหี้ยเอ้ย อุ้ยอย่างเงี้ยกูฟู่ได้ป่าแล้วเอาฟอเรส
จะเอาหัวจะเอาหัวจะเอาหัว
เฮ้ย wave ไม่กันนะฟอร์เรน เอ้า wave ล่างกูทำไว้มึงไปกันดิเอ้า มันบ้านะเว้ยมันแบบมันไม่สนเลยมันจะมารอ fight กับเพื่อนอย่างเดียวเลยอะ
มันจะเอาผมอ่ะเมื่อกี้เห็นปะมันจะพุ่งเข้ามาเอาผมเฉยเลย
กูเก็บลายเดินมันมาให้แล้วแบงค์มัน
เออจริง
ทำ wave ล่างไว้มันไม่
อุ้ยเขาฟิกเกอร์มาเอาเลยนะ
เป็นกันอะ
โอ้หายดิ
โอ้โห
กดฟิกเกอร์มาเอาเลยนะ
สวยงาม
อะไรวะ
อะไรวะเต็มหัวเอามันพี่บัว
สวัสดีครับเพิ่งเลิกตั้งวงครับ
อุ้ย อุ้ย
โหสวยว่ะบัว
ผมสวัสดีครับคุณวีสมิธ
อุ้ย
จะตาย
พี่นี่พี่ยิงมาตรงนี้พี่แบงค์นี่
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงไม่มีธนูห้าวิอ่ะ
นี่ โชว์ไป โอ้ไม่ทันแล้ว
สามเดี๋ยวเล็งเลยเล็งไปเลย
น่าถึงบ้านแล้ว
3 2 1 บง
ถึงบ้านแล้วล่ะ
หัวแตก
หมาย5 วิถึงบ้านแล้วล่ะ
เออมันคงถึงบ้านแล้วแหละ
กลับแป๊บกลับแป๊บ
กลับไปกลับไป ที่ดูไวโอของนี่กลัวตายจัดแต่ก็ตายอยู่ดีนะ ก็คือ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจอหน้ามึงใส่อย่างเดียวเลยมึงเป็นไรอ่ะมึงเป็นนักฆ่าเหรอ
อย่างไรไอ้สัตว์ ไม่มีใจเย็น ต่อทองต่อทอง
เมายาไอ้เหี้ยนั่นนะ
ไอ้เหี้ยมึงเป็นนักฆ่าเหรอกูงงมึงจะเอาอย่างเดียวเลยอ่ะเจอหน้า
อ่ะ ก็คือ อ่ะแค่นี้พอกูอ่ะดัง
กำลังไปกำลังไป
เฮ้ยแบงค์
น้องมาช่วยน้องมาช่วยพี่แบงค์
มาอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่มาอีกแล้ว
ดังไม่มีใครเล่นกับเราว่ะตรงนี้ โดนตรงนู้นหมดเลยว่ะ
ตรงนั้นจะตายหมดไม่ไอ้แบงค์มันโดนตรงนี้ไงแล้วบังมาช่วยพอดี
เนี่ยตายหมดแล้วไอ้เหี้ย ผมเห็นแล้วผมฟิกออกไม่ทันไอ้เหี้ยผมรู้ว่าเพื่อนจะเข้ามาเล่นในพุ่มต่อไงผมก็เลยยืนแม่งตรงนั้นนะ
ใช่ ผมเห็นแล้ว
เผื่อดันมันออกได้
มาไม่ทันอ่ะผมเห็นแล้ว
เหี้ยตายโง่เลย
มันไฟมันแยกเว้ยมันเขากลับมาเล่นหลังกับเราไม่ได้เมื่อกี้
เก็บบ้างเก็บบ้าง บ่นเหี้ยอะไรนะแต่มันโดนกูเวร
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย ตายไป7ไอ้หน้าหนัง แต่เริ่มได้แล้วเริ่มเล่นได้แล้ว ร่างกายต้องการปะทะครับฟอร์เรนไม่กลับบ้านแล้วหนึ่งฟอร์เรนจะบวกอย่างเดียวใช่ครับบวกอย่างเดียวอย่างเดียวเลยจริงๆอย่างเดียวอ่ะมันต้องการแค่ไฟอ่ะตอนเนี้ยฟอร์เรนอ่ะ
จะตายพี่แบงค์ ไอริโลมากไอริโลมาก
ล่างสองฟอเรนหาย นี่ฟอเรนอยู่ผมเฮียเอาอันติแล้วด้วยเอามึงสั่งใส่กู ไฟได้นะล่างสามเอง
ดูล่างหน่อย
หาจับเลยอย่าไหวหาจับเลย
รอโดดอยู่
มันมีลิกเตอร์อยู่ในพุ่ม
นี่ไวโออยู่ผมไวโออยู่ผมลิกเตอร์อยู่ในพุ่มลิกเตอร์อยู่ในพุ่ม
มันมีลิกเตอร์อยู่ในพุ่มนี้
โอ้
เห็นเมด
โหเฮีย
โอไลออนเมียเดียวนะ
เดี๋ยวนะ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 
ตายว่ะเฮียรับไม่ไหว
เล่นไม่ได้อะดีมากเมื่อกี้
รู้ไอ้เฮียออกไม่ได้เลยอย่างเงี้ย ดาเมจแม่งเวอร์จัด
อยู่ในพุ่มนะเมื่อกี้มีนะ
ไวโอออกฟอร์ดเคปอะ
เออ สู้ไม่ได้
บอสเก็บทารอนด้วยเย็ดเก้
อืม
แล้วทำไมมึงไม่ขึ้นมูลามันเลยสักกระจบวะตอนแรก มูลาทารอนอะ <laughs> มึงขึ้นโบเคนทำไมวะ
ไอรีออกสร้อยกันเวท
ตายจริงนะ กันในป้อมอะไหวอยู่นะ
บัว
ว่าแล้วเหี้ย
น้องรอน้องรอ
ปล่อยนะ
เกิดนะ
น้องเสียฟิกนะ
หนังสวย
ไปเล่นได้บ้าง
เล่นอยู่
โดดอยู่
เอ้ยเอ้ยหลัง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 
โดด
เชี่ยเอ้ยยืนไม่ไหวยืนอีกนิดนึงอ่ะอีกนิดเดียวเองอ่ะ
กำลังไปช่วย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  เอ้ยฟอร์เรนเอ้ย
โอ้ฟอร์เรนแรงมากฟอร์เรนฟรีมาก
โอ้ยเหี้ย
ฟอร์เรนฟรีมาก
ถอยอยู่พี่บัวถอยมา
แม่งไหลมาก
เฮ้ยดูฟอร์เรนมันเกินดูดิดูดิดูมันเล่นดีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวการป้อมเดี๋ยวคุณป้อม
มึงเป็นอะไรมึงข้างยาเหรอฟอร์เรน คลิปกันได้นะน้องบัว
มาร์คใจเย็นมาร์ค
เชี่ยฟอร์
เออ
เชี่ยฟอเรนไม่มาไวจัง
เรนคือแบบเล่นบ้าเกิน
โอ้จริงหน้าเฮียไม่มาโอเลนเนี่ย
ลองฟอเรนลองฟอเรน
มาร์คถ้ามึงตาย
ชิบหายแล้ว
พี่ป้อมโอเลนตาย
เกมนี้ตึงจังครับปังผมเล่นยากมากตอนเนี้ยคือต้นเกมผมจนจัดไงแล้วแบบจะได้ประมาณ 4-5 รอบอ่ะคิวใครไม่ลงอ่ะต้นเกมอ่ะตอนเนี้ยช็อตบาปเยอะ
ทีมแม่ง
ตัวละแต้ตัวละแต้แต่ละช็อต
อันติแล้วบางไอเรียนติแล้ว โอ้ยตาย โอ้ตาย ล้างสวย เออตาย
สวยครับ
เชี่ยพิบัวสัตว์ 12-7
ตอนนี้แอดวีอารมณ์แบบพี่เลย <laughs> ฟอร์เรนเกินไปพี่ตอนนี้ใช่ครับฟอร์เรนเหมือนแบบ โหมันสุดเกินอ่ะฟอร์เรนแบบมันแบบ มันไม่เอา wave ไม่เอาอะไรเลยตอนนี้มันจะ
เดี๋ยวสปิดให้
โหยมันเหมือนนักฆ่าครับ
เดี๋ยวผมสปิดยาวๆแล้วกันเดี๋ยวโดนมาช่วย
ถ้าเป็นคนก็คือคนบ้าฟอร์เรน <laughs> สวัสดีครับคุณเสีย ขอบคุณคุณวีสมิธนะครับกดแชร์ให้
เฟอร์เรนมีหมัดนะ
อืม
อืม
ก็เลยนะผม
บ้าปะเนี่ย
เมด เมดนี่เมดนี่เมดนี่
ดังรับได้ปะน่ะ
ไอ้ที่แล้วมันแม่งต่อดอแบบโอ้ไอ้เหี้ยชีวิต
มันเซียนมากมันเล่นโหดอยู่อะ
ใช่ใช่แล้วมันก็บ้ามากด้วย
ดาร์กหรือเปล่าวะไม่กล้าเดิน
ดาร์กดาร์ก
เออว่าลืมดูเลย
เดี๋ยวยิงเช็คให้ 5 วิเช็คให้
เช็คเลยให้พี่แบงค์เช็ค เคลียร์บนอยู่นะ
ไม่กล้าเดินอ่ะมันมีลิกเตอร์อ่ะ
ไม่ดักไม่ดัก ยิงไม่โดนอ่ะ
เดี๋ยวดูให้
มันน่าจะดักอ่ะ
เลนกลาง
อยู่นี่ลิกเตอร์อยู่
ผม
เห็นปะมันดัก
นี่อันติแล้ว
มาตรงเนี้ยบูอะ
ผมโดดสวนนะ
สวยเกิน
ใจเย็นนะ ใจเย็นนะไปไม่ถึงนะ
เออ
เออพอเลน
เฮ้ยตรงนี้
พอเลย
ระวังวางฟอร์เรนติแล้ว เฮ้ยผมขาดฟอร์เรนได้เอาฟอร์เรนดิฟอร์เรนไม่มีอันติ
มาดิสัตว์มาดิสัตว์
เล่นดีเล่นดีเล่นดี
บางโดดบางผมโดดบาง
มาดิสัตว์ มาดิสัตว์มึงมากันดิสัตว์
ทำเวฟผมทำ ทำเวฟผมทำเวฟรอ
มึงก็มากันดิ
บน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 
ทำบนไปทำบนไปทำบนไป
เฮ้ย
มึงก็มา
จบได้นะ
ไม่คิวพี่ไก่
กันดิ เออ
เออผมโดดบางบางผมโดดบางผมโดด
โอเคเกิร์ล
ใช่เครดิตคุณมาร์คเครดิตคุณมาร์คคุณมาร์คเปิดตรงนั้นสวยปุ๊บผมเล่นไหลตั้งแต่ตรงนั้นอ่ะแล้วผมไปไหล
ผมโดดแล้วเมื่อกี้ผม
dark ต่อเว้ยช็อตเมื่อกี้
ไปไปอย่าหยุด
ผมไม่ลง ulti ลาดอีกลาด
อย่าหยุด
dark ไม่ได้ก็จริงแต่ว่าก็ตามนั้นอ่ะตามที่เห็นเลย
อย่าหยุดอย่าหยุดติดป้อมอย่าหยุดเร็วรีบตี
มึงหมิ่นกูกันทั้งเกมมึงหมิ่นกูกันทั้งเกมเหรอ
เวฟเดียวพอเยี่ยเวฟเดียวพอ
เฮียได้จบได้
หมิ่นกันทั้งเกมเหรอ
ไอ้เหี้ย
สัตว์มึงเป็นนักฆ่ามึงบ้าไอ้เหี้ยดูดยามาเหรอฟอเรน
เกือบแห้ง
โอ้ยสะใจโคตร
แทบ แทบจะต่อให้ทั้งเกมตาเนี่ยเออ
โอ้โห
เฮีย โอ้ พี่บัวแบกจัดเฮียดาวเบดเยอะจัดอะตอนเนี้ย
เยี่ยช็อตเล่นบูเมื่อกี้คือสวยมากลิกเตอร์เล่นคู่กับลอเรออนและคุณมาร์คผมมาเห็นคุณมาร์คโดดใส่พอดีใช่ป่ะที่เขายกพืดมั้ง
โคตรเฮียไม่รู้ มันพลาด
แล้วน้องบัวก็ poke อยู่
เออมันพลาดมันพลาด
แล้วแม่ง low มากน้องบัวก็คือ poke อยู่นะแม่ง low มากปุ๊บผมไหลตรงนั้นปุ๊บ
น้องฟรีมาก
stat ใช่
อันนี้น้องฟรีมาก
ใช่ฟรีฟรีโอ้โหดูดิดูความฟรีดิ damage 32รับ
ดู damage พี่บัวดิไอ้เฮียไม่มีใครคุยเลย
damage 7.3อ่ะ
เออ ไอ้เฮียไม่มีใครคุยกับเขาเลย
น้องฟรีมากอ่ะ คือน้องเดินไล่ไอลีอ่ะ ไอลีแม่งหนีน้องอ่ะ
เออ แล้วเมื่อกี้ไอรีเขา low dark มากๆเลยแล้วก็ไวโอด้วยแล้วก็คือไหลมาตายกับพี่ทีละตัวแล้วคันนี้มัน OP ไปแล้วอ่ะช็อตเมื่อกี้ของมันมาแล้วอ่ะ วู้ เป็นไงล่ะครับนะอาชิป่าแบบนี้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับนะฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตูดกดตามนะครับกดชงกดแชร์กดไลค์กันด้วยกดนะครับนะครับบอกเลยว่าทาชิป่าแบบนี้เอาตูดจัดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ